เรายังมีพ่อของราช พ่อของคนไทยทั้งแผ่นดิน ท่านทราบไหมคะว่าผู้ชายคนนี้ทำงานหนักขนาดไหน ในอดีต ดิฉันเคยนั่งหน้าโทรทัศน์แล้วไม่เข้าใจว่า แม่จะเปิดทำไมข่าวในพระราชสำนัก เพราะทุกๆวันก็เป็นภาพดินแดงๆ อากาศร้อนๆ ต้นไม้ไม่ค่อยมีเหมือนเดิม แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเดินมา7 วันก็ยังทำแบบเหมือนเดิม ไม่เข้าใจว่าจะให้ดูทำไม แต่แล้ววันหนึ่ง ดิฉันได้รับคำตอบ โดยที่ไม่ต้องไปถามใคร คำตอบที่อยู่ที่หัวใจตัวเองค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ ครั้งหนึ่งดิฉันเคยเข้าประกวดเวทีสุนทรพจน์ถวายงานผ่านภาษา ดิฉันสารภาพเลยว่าอยากได้รับรางวัลค่ะ แต่โจทย์ของเวทีนั้นคือ ดิฉันจะต้องสามารถจับฉลากแล้วได้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในหลวง ต้องพูดได้ขณะนั้นเลย ดิฉันต้องทำการบ้านอ่านหนังสือหาข้อมูลเรื่องของพระองค์ท่าน มีเวลาอยู่1 เดือนค่ะ ใน1 เดือนนั้น แรกๆก็อ่านเพื่อจดเพื่อประกวด หลังๆเริ่มอ่านแล้วมีความรู้สึก นี่ผู้ชายคนเดียวกับที่แม่ให้ดูตั้งแต่เด็กๆจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมทำอะไรเยอะขนาดนี้ รักตัวเองบ้างไหม ทำไม ไม่ชอบนั่งเก้าอี้หลุยในวังทำไมชอบนั่งที่พื้นหินดินทราย ในป่าในดง ทำไมไม่อยู่อย่างกษัตริย์ ทำไมถึงอยู่เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปที่ติดดินติดปัญหาติดประชาชน ดิฉันน้ำตาไหลลงหนังสือพระราชกรณียกิจ จนสุดท้ายได้รู้ว่า ดิฉันจะขึ้นเวทีด้วยวัตถุประสงค์ใดๆกันแน่ แล้ววันนั้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ดิฉันขึ้นเวทีโดยปราศจากความรู้สึกว่าอยากได้รับรางวัล ดิฉันพูด8 นาทีในหัวข้อเรื่องพระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์8 นาทีนั้นกลั้นน้ำตายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด วันนั้นดิฉันเพียงอยากให้ ผู้ชายคนนั้นได้ฟังเสียงของดิฉันแค่นั้นเอง และอยากให้ผู้ชายคนนั้นรู้ว่าถึงแม้จะเกิดช้าและไม่ได้เห็นภาพอะไรทั้งหมด ดิฉันก็รักและให้ชีวิตได้ เหมือนกับที่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าให้ไม่ต่างกัน และอยากบอกพระองค์ท่านว่า เกิดอีก10 ชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลอีกแล้ว และจะขอเป็นเศษดินใต้ฝ่าพระบาทที่เข้มแข็งตลอดไปเพราะดิฉันเชื่อมั่นว่า ไม่มีการแสดงออกใดต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะดียิ่งกว่า การมีความซื่อสัตย์สุจริตและครองอาชีพของตัวเองโดยธรรม นั่นอาจจะเป็นที่มาของคำว่า follow the father เราจะทำตามแบบในหลวงค่ะ